คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุไม่ถึง 18 ปีควรได้รับคำแนะนำและไม่สนับสนุนให้เล่นพนันนะจ๊ะ
ดีครับครับผมเฮียโชคทะลุรวยดื่มน้ำเก้งห่วยห่วยห่วยมาแล้วนะครับ <laughs> เฮียโชคคนดีคนเดิมกลับมาเพิ่มเติมนะครับผมกลับมารับใช้แฟนหลับแฟนผับแฟนเพลงรับใช้ทุกคนเลยเด้อเฮ้ยมาวันนี้มาเล่นเกม Lucky Neko แมวนำโชคเนโกะนำโชคโชคเอาไปกันเลยมาโหนี่ทำงาน มาท่านผู้ชมมาวันนี้เงินทุนเฮียโชคอยู่ที่53,492 บาทนะจ๊ะ <laughs> นะครับนะอ่ะไม่รู้แตกเท่าไหร่วันนี้ bet แรกไม่ดูเชิงแม่งเลยเหี้ยไป400เลยนะ นะครับแบบเทอร์โบด้วยอ่ะไปเลยลูกไป ดูนะดูเชิงไปด้วยกันนะผู้ชมนะแต่เริ่มเกมนะคูณ2โอ้โหโอ้โหดอกนี้มาผู้ชมนะ คูณ2โอ้โหมาแล้วผมนะ นะมาอีกไหลอีกลูก โอ้โห บอก 3,000 แล้วผู้ชมนะ คูณ2ไอสัตว์เอ้ยเพิ่งเริ่ม <laughs> ฟ้ากี่ทัวบวก 6,000 นะโยม นะครับนะ โอ้โหคูณ2อีกไปอีกลูกไปอีกลูก โอ้โหโอ้โหโอ้โหแต่ละดอกนะผู้ชมนะนี่กดครั้งเดียวนะครับผม 9,700 มาโหรีทำงานมาโหรี มาสีแมวเงยโคตรโหดท่านผู้ชม ปาด <laughs> กูจะเริ่มเพิ่งจะคุยนะท่านผู้ชมนะ ก็เห็นกันอยู่นะท่านผู้ชมนะเนี่ยเข้าเกมมาครับก็ไม่ต้องรออะไรมากเลยก็กด400ท่านผู้ชมเห็นเลยนะครับ auto 10 ครั้งนะเกมแมวไอ้แมวบ้าวันนี้จะมาปราบแมว <laughs> นะครับนะ โจ บวกอยู่นะเมื่อกี้บวกอยู่นะบวกเป็นหมื่นเลยนะครับผม9,000 กว่านะผมนะลด bet เอากำไรมาเล่นดีกว่าเฮ้ย อย่าเยอะเกินไปอย่าเยอะอย่าเยอะนะผมนะ เราได้กำไรแล้วเราก็ต้องแลกกำไรมาเล่นนะครับผมอย่าเอาทุนไปเล่นนะ เล่นแบบมี step สมาธินะครับผม step ตรงสไตล์นะ นะ ตกใจกันนะผู้ชมนะมาถึงบวกเฮ้ยนะครับนะ มาคูณ3คูณ4คูณ6คูณ8นะ เอ้ยจังบอแตกอีกบอมึง
ไอ้สัส
<laughs> นะครับไปครับผมอีก10 ครั้งครับผม bet 40นะฮะเอากำไรมาเล่นนะเลยนะ เออ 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 เออ
ไอ้สัส
นะท่านผู้ชมนะ เปลี่ยน bet ปุ๊บเป้งนิ่งเลยนะเอาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้โชคนะครับ ได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋า <laughs> มาอีก120ครับผม อีก12 บาทลูกไปลูกไหลลูก นะ20นะครับผม เบ็ด40ตอนนี้นะคูณ2มาลูก80นะ ยังได้นะครับผมยังได้นะครับผม พูดเป็นเล่นไปนะผู้ชมนะนะ ไม่เล่นเล่นนะนี่นะท่านผู้ชมนะ ห้องจริงนะครับนะเอาจริงนะเนี่ยตอนนี้นะ คูณ2มาลูก120โอ้240นะครับผม มาอีกลูกคูณ2มาอีก12ลูกคูณ4ลูก เฮ้ยไม่ไล่นะผู้ชมไม่ไล่ <laughs> ไม่ไล่นะ อะไรวะ ไปลูก20ลูก20ไหลลูกไหล <laughs> โอ้โหดอกนี้มาท่านผู้ชมมานะครับผมชนะรางวัลหมุนฟรีนะครับผมเพิ่มตัวคูณ2ด้วยคูณ2แต่ละตัวนะครับผมไปลูกไป bet 40ตอนนี้นะ นะมาอีกลูก มาอีกลูก มาอีกลูกมาอีกมาอีกลูก ได้เสี่ยวได้เสี่ยว คูณ4มาลูกคูณ4มาลูก มาอีกลูกมาอีก ไปอีกลูกไหลเฮียหน่อยลูก ตึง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 คูณ8ลูก มึงจือบอ <laughs> ไปอีกลูกไปอีก คูณ10 14ลูก500ดอกนี้500ลูก นะเบ็ด40นะตอนนี้นะ เอากำไรมาเล่นตอนนี้นะบวกกำไรอย่างเดียวนะผู้ชมนะ คูณ16ลูก ไปอีกลูกไปอีกลูก8ลูก18แล้วเฮ้ย แตกไอ้เฮียหน่อยตึงเอ้ย2 บาทคูณ18 <laughs> 16คูณ18คูณ20ลูกมาแล้วลูกไหลเฮียเลยลูกอีก2ครั้งลูก เอ้ยกำไรแล้วลูกกำไรแล้ว2,000แล้วลูกกำไร2,000แล้ว แม่งเอ้ยอีกครั้งเดียวลูก เฮ้ยนะโมโหลีทำงานโมโหลี เนี่ยอีกครั้งหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนะครับนะ ไปอีก10 ครั้งนะผู้ชม นะ ตึงตึงตึง <laughs> โอ้ยคูณ6นะ โอ้ยคูณ6โอ้โห โอ้โหดอกนี้มาลูกโอ้ไหลอีกลูกไหลอีกไหลอีกลูกคูณ10ลูกไหลอีกไหลอีก ไหลอีก ได้เสียวผู้ชมมโหรีทำงานมโหรี โอ้โห รางวัล super mega นะผู้ชมนะ <laughs> นะครับนะเอ้ย bet 40นะผู้ชมนะบวกอีก 3,400 3,540 นะจ๊ะ นะครับนะไปลูกไปไหลไปไหลไปไหลไป ได้เสียวนะผู้ชมนะได้อยู่นะผู้ชมนะ นะครับได้อยู่นะ 5,000 นะวันนี้นะครับผมปราบแมวซ่าวันนี้กะว่าจะเอาสักหมื่นไอ้ห่าไม่ถึงนะ <laughs> นะกะมาปราบแมวซ่าผู้ชมนะวันนี้นะมาลูกหมา ไหลไปลูกไหลไปลูกไหลไปไหลไปลูก ไหลไปลูกไหลไปลูก ไหลไปอีกลูกไหลไปอีกลูก โอ้โหไหลดีนะผู้ชมนะ นะครับ นะอีก10 ครั้งครับผมไปเอากำไรเล่นนะผู้ชมนะ คุณกันไม่เสียเวลานะครับผมแฟนคลับรอนะครับผมนี่บวกมา 5,000 ละเห็นมีแฮงมีแฮงนะผมนะ ก็ได้อิ่มนะผมนะ นะ เอาเรื่องกันนะครับผมแมวบ้าเรานี่นะ ไปลูก คูณ2มาลูก โอ้โหแต่ละดอกนะผมนะ โอ้โหแมวบ้าแมวบ้าไม่มาปราบแมวโดยเฉพาะผม <laughs> ไปลูก นะเดี๋ยวนะคูณอีกลูก
ไอ้สัส
นะครับอีก5 ครั้งลูกโยม ไอ้ลูกมาอีกลูก
ไอ้สัส
อีกลูก นะครับนะ นะ วันนี้ก็บวกอยู่ที่ 5,000 นะจ๊ะท่านผู้ชมนะเงินทุนมาอยู่ที่ 58,000 นะครับผมยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังเฮียโชคนะครับผมวันนี้ยังไงก็ ไปถอนเงินก่อนนะจ๊ะสวัสดีครับ